สวัสดีครับชูเจริญ ดาบรันสารคามครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็หนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ดาบรันสารคามครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่สารคามเลย
ครับ
แล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั้ง
ก็น้องๆที่ค่ายครับแล้วก็ต้องนภา
พวกในค่ายช่วยกัน อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อ่ายี่สิบเก้าย่างสามสิบครับ
เราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
เจ็ดสิบครับ
เรามวยสไตล์
เข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับตะเภาแก้ว เคยต่อยกับน้องมันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยแล้วได้ดูน้องไหมเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ ก็ ดูเป็นประจำดูเรื่อยๆครับเป็นเข่าเหมือนกัน
น้องมวยส มวยสไตล์ ของเขาเหมือนเก่าเลย แล้วเรามีอาวุธอะไรมาเสริมไหมจากเขา
ก็ทุกอย่างครับผม
มีมาหมดแน่นอน
ดูบนเวทีครับ
อ่า แล้ววันนี้มาเจอน้องมันเนี่ย เราวางเกมวางแผนไงดีอย่างคืนนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขเบอร์ที
ครับครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อ่าสามยกครับ
สามยกมา
ครับ
ก็คือที่นี่นะเป็นไงบ้างวันนั้นสามยก
ครับ ก็ตัดเชือกแพ้กับปิตันครับ
อ๋อพลาดแพ้กับปิตานไป เวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบวันนี้มาต่อยร้อยสี่สามห้ายก
ครับ
และห้ายกไฟต์สุดท้ายที่เราต่อยไว้ก่อน
ก็แพ้กับปิตันครับ
เหมือนกัน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สองครับ
ร้อยสี่สองด้วยที่สารคามเนาะแต่วันนี้มาร้อยสี่สามเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับครับ ครับ ก็
เกินหรือขาด
น่าจะ เกินไม่เยอะครับนิดหน่อย
ประมาณ ประมาณ
ประมาณปอนด์หนึ่งเนี่ย
ก็คือมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสาย
คิดว่าครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็โอเคเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยนะด้วยนะ
ครับครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ หลักเป็นร้อยบวก
ก็ก็ครับ
<laughs> อ่ะเราคนจังหวัด
สารคามครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากช่วยเชียร์ชูเจริญ ดาบรันสารคามด้วยครับทำเต็มที่ครับเย็นนี้ครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่วงสองนะไม่มีถ่ายทอดไม่มีถ่ายถ่ายอะไรทั้งในทั้งสิ้นเอาวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ
ผมตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดินกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวินครับ
อ่า มีใครไปช่วยเป็นผู้เป้าซ้อมไฟต์นี้
ก็มีขุนหาญเล็กเดเดโชแล้วก็ชาโดครับ
ก็คือเพื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดสิบห้าไปเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้าน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้เท่าไหร่
ก็เจ็ดสิบหกสิบเก้า
โอ้เก้าเจ็ดสิบเราเป็นมวยสไตล์
เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นพี่เนาะชูเจริญ เคยต่อยกับพี่เขาไหมอันนี้คือครั้งแรกเลย
อืม
และศึกษาเก่งมาต่อยพี่เขามายัง
ครับ ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
ก็เข่าเหมือนกันนะ
อืมโอ้เข่าชนเข่าเลย แล้ววันนี้เรามีอาวุธจากเข่าได้มีเสริมมาไหม
ก็มีครับ
มีมาแน่นอน มีอะไรมั่งบอกได้ไหม
ก็บนเวทีครับ
ครบเครื่อง เร็ววันนี้พร้อมมาล้มรุ่นพี่เลยเหรอแล้วอย่างวันนี้มาต่อยที่เวทร้อยสี่สี่สิบสามเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินจุดสองครับ
จุดสองโอ้โหจุดสองที่สบายเลย ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
สมบูรณ์แข็งแรงนะแล้วล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ก็วันวัน
อ๋อไปต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
ก็แพ้น้องไซสันนะ
อ๋อไปแพ้น็อกไปโดนอะไรเขาอ่ะ
หมัดฮะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวปิดไม่ทันเละหล่นเลย และห้ายกไฟต์สุดท้ายเลยที่เราต่อยไว้ห้ายกต่อยไว้ที่
ก็ที่ปาจีนนะยอดเหล็กเพชร
อ๋อไปต่อยที่ปาจีนวันนั้น เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครับ
ชนะมา เวทเท่าไหร่ตอนนั้นที่ต่อยห้ายก
ร้อยสี่สองครับ
ร้อยสี่สองวันนี้ร้อยสี่สามขึ้นมาปอนด์เดียวก็เลยไม่มีปัญหาอะไร นี่เกินอยู่จุดสอง ร่างกายตอนนี้เต็มร้อยแล้ว วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดห้ายกต่อ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ห้าหกกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณหลัก
ก็จำไม่ได้ครับ
ร้อยบวกยัง
ยังยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงเจ็ดแปดสิบได้
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวพัทลุงและ FC ทุกท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับ วันนี้ทำเต็มที่แน่นอน
อ่าวันนี้ต่อยคู่เอกช่วงที่สองนะ
ครับ
อ่าวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับผม